แม่รำให้ฟังดูแต่เฮิงไงบ่ได้รำนี่
แล้ว
<laughs>
พับเหรียญก่อน
สบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนจ้า
โอ้ย
พี่น้อง
กราบสวัสดีพี่น้อง
ไปสิมาจดรายการสิไปซื้อของเนาะ ก่อนสิไปซื้อเราก็ต้องจดรายการอย่างที่ให้มันละเอียดเนาะเพื่อไปซื้อ เป็นการบ่หลงบ่ลืมเนาะ สิไปซื้อ ซื้อเครื่องมาเฮ็ดอัน เออมาเฮ็ดอันผัว เปิดร้านให้แม่หั้นแหละ ว่ายังขาดหยังแหน่บ่พอหยังแหน่ พอสิขึ้นสวรรค์เด้ไปเอาปลาแดก
พับริบบิ้นพับเหรียญ
หึ
พับเหรียญโกยทาน
เจ็บ เจ็บตาเลย แล้วก็อาบน้ำแล้วเนาะ ไอ้สิมาจดรายการว่าสิเอาหยังแหน่เนาะ เอาหยังแหน่เอ่ย
พับเหรียญโกยทาน
ไม่เสียบลูกชิ้นเนาะ
อืม
หมู่ซื้อมาให้แต่อยู่กรุงเทพหลายเยอะ
สองสามได้เอาไว้เสียบไข่ เนี่ย ไว้เสียบปีกไก่
อยู่กรุงเทพมักพับเหรียญ
ไม่เสียบลูกชิ้นนี่ก็คือ ทำมาไว้เนาะ พออยู่ซอยมันถือ ซื้อเขาต้องไปไปซื้อไปเช้าเลยได้ ไปแล้วเรียกแล้วก็
โอ้ บุญไปหาเราซุมเจ้า
ให้ลงมาไว
เจ้า
อืมมันจะเจ้ามันบอก
มีแต่ซุมเจ้าพอแล้วเพื่อได้เอาคอยบ่มีเลย
นอนบ่หลับพี่น้องปวดหัวบ่ก็คือ
ขีดลายแล้วแม่เก่งขึ้นนะ
ลาย
ได้เห็นบ่ตาเป็นกูแบบ เอาแบบนั้นเนาะ
หมู่ซื้อมาจะผากมาให้แต่อยู่กรุงเทพ
เขาบ่ค่อย
อ่า
แล้วยังอีกเอ้ย
นี่เด้นี่เขียนให้นี่ เจ้าเขียนอย่างอื่น
ปีกไก่เต็ม
อืม
โอ้เขียนเขียนภาษาไทยไปสิอ่านเป็น
เคยเขียนภาษาไทยเหรอ
อ่านได้ตัวอ่านบ่ได้
อยู่ อยู่ไทยแล้วก็เขียนภาษาไทย
อีเมอีเมอ่านอีเอื้อยแล้วเขียนภาษาไทยพี่น้อง อันนี้เตะอิหยัง สงสารระบายยามเหงาอยู่ผู้เดียว
มา
เบิร์กจะเขียนอิหยังแน่
เอาก็เขียนเอาตามนี้แล้วสีผสมอาหารอะสีเหลืองไข่
อิหยังเศษไก่
จะมินมีขายก็เอามาเสียบใหม่
อิหยังเศษไก่
กระเสียไก่ค่ะ
หาวเลย
มันสิเป็นขายบ่ฮู้ว่าเขาเอามาขายหรือบ่ เขาสิขายเศษไก่เป็นอันนะถุงละห้าโลอะถุงใหญ่บ่ฮู้ว่ามีขายหรือบ่เขาก็เอามาเสียบใส่อีก
หมูปีก เอาไว้น้ำข่อยนี่แล้วเคลียร์น้ำข่อยเลยเออเอาไหม
เดี๋ยวเออถือไปก็ได้เจ้าเขียนอย่างอื่นเห็นบ่มีอยู่นี่
อยากนอนเลยเด้อ
หรือสิรวมกันบ่
เลิกเลยเนาะ
เขียนเอารถมาสิอ่านให้นี่
สักทุ่มเลย
เออจะจะจะอ่านมาพอก่อนนะ
อ่านบ่ออก
อ่านบอก อ่านออกอยู่บางดีกัน
หมู่คู่อยู่กรุงเทพกรุงไทยก็นอนละนอนแล้วบ่
สีเหลืองไข่อ่ะเอาอันนี้ก่อนอย่าเผา เอาเศษไก่
อิหยังสีเหลืองเสีย
เศษไก่ หมูปิ้ง ลูกชิ้น
ลูกชิ้น ลูกชิ้นอันชีสมๆที่เขามักกิน กับลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นหมูเนาะครับเฮาปิ้งสิปิ้งสิทอดก็มาว่ากันทีหลังเนาะเพราะว่าน้ำลูกชิ้นอะสลอยเฮ็ดเป็นแล้วพี่น้อง
โอ้ ย เอาเลยแต่ในวงเล็บแต่เขียนตืดๆๆไปว่าเอายังแน่ เออ แหนมหมู
พอเรามีตู้แช่เด้ก็เอามาไว้ปิ้งแหน่ขายนำแหน่เนาะในตู้แช่จั่งซี้
เศษเศษหมูหรือเศษชิ้น เอามาเสียบเห็ด
ซี้นเศษ
<laughs> เศษหมู
กันลืมนะ เราต้องเฮ็ดบัญชีรายรับรายจ่ายได้บาดนี้พี่น้อง เราไปซื้อของมานี่เท่าใดเราลงทุนเนาะ ในอย่างนี้อย่างอย่างนี้นั่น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 สิได้กำไรเท่าใด แล้วก็ เราสิขายได้บ่ปัญหามาเนาะแรกๆเราก็ต้องทำใจอยู่แล้วแหละพี่น้อง มันบ่มีอิหยังว่ามาแล้วก็ได้ขายดีโลดดอกอิหยังก็คือกัน ต้องใช้เวลาเนาะ บ่แม่นเอามาแล้วก็สิได้ขายดีโลด
สีเหลืองไข่
ยังสีเหลืองไป
สีผสมอาหารนั่น
จะมาผสมหยัง
มาไว้อันนี้ ใส่ไก่
ใส่ก็บ่ใส่หลายเนาะบ่มัก
เออก็ใส่พอเป็นสีสัน
อืมบ่มัก
บ้านเราบ่ค่อยมักใส่สีเดะ
นิดหน่อยหนึ่ง เอาบ่ได้ใส่หลายพอใส่พอเป็นสีนิดหน่อยหนึ่งอะ ให้มันปิ้งแล้วให้มันน่ากิน
ถั่วดิน
ซอสฝาเขียว
มาใส่หยัง
มาใส่ปรุงไก่ ใส่พอให้มันหอมจังเลยคะนอ
คะนอรสดี
รสดีแล้ว ผงชูรส น้ำปลา
น้ำปลา
น้ำตาลถุงหนึ่ง อย่างละถุงก็พออยู่มั้งเพื่อที่ขายเบิดเลย
เออมันก็บ่ได้ขายดีปานนั้นดอก
อืม
มันก็บ่ได้เบิดไวปานนั้นดอก
มักเล่นสิเอาอีกอยู่บ่หรือพอส่ำนั้น
พอส่ำนั้นก่อน
อืม
ส่ำเจ้าลองกินน่ะมันเบิดแล้วส่ำนั้นน่ะคันบ่ซื้อมาไว้
เบิดแล้ว
ยังแล้ว ส่ำเจ้าลองทดลองอันตำอีกอะมันคือสิได้ตำอีกลงมาทดลองตำน่ะเป็นครกเป็นหยังอะ เอามาไว้โลดเอามักนาวมาใส่นำ
มักเล่นมักนาวมักพริก
น้ำพริกแห้ง
แห้ง ชุก พู้นเป็นหางว่าวแล้วส่ำซื้อเครื่องครัวใหม่ว่าซั้นพี่น้อง
อยากนอนแหละพี่น้องเอ้ย อยากหลับเลยเลอะเลิก
ถั่วดิน
ครั้งแรก
แล้ว
แล้วก็หอมเจียว
เอาเจียวมาใส่หยัง
กระเทียมอันนี้
เอามาใส่หยัง
ตำหมี่เด้
แต่มีใส่แบบ
อืม
เนี่ยก็มีก็เขียนใส่แม่มีไวๆอ่ะ
มีไวๆ
อยู่พี่เขาว่าว่ามีเออว่าว่ามีมาม่าหันนะ
เออมาม่า
พอดีไอ้มีคนงานไปบอกอยู่นะ เฮ็ดอิหยังกินมื้อนี้เฮ็ดมี่ อีหยังคือมี่เอาจนงงเอามาม่าหันนะพอเราเขียนเมนูกับมาม่านำจังซี่
มาม่า มีในบ้านเราตำมี่ตำมาม่านะพี่น้องใส่ผักเนาะ แล้วก็หัวหอยเชอรี่เอ้ย
พอไปเว้าอยู่ มีก็ใส่บ่มีก็บ่ใส่
ข้อมึกบอกกี้ว่าต้องเอาข้อมึกมาตำใช่ไหม
เมื่อกี้บ่
มันจะสิได้หลายแล้ว
กระเทียม
เรามึงต้องไปเบิ่งคำนวณเรา เมื่อหนาบอกว่า เวลาซื้อของมาซื้อยังเท่าใดจังสิได้ตีถือว่า
แม่นก็ต้องคำนวณ
เมนูนี่แต่ละเมนูแต่ละเมนูจังสิให้ราคาได้อะพี่น้อง ถ้าเรายังบอกบ่ได้เนาะเพราะว่า
มันก็ มันก็ต้องคำนวณก่อนหั้นล่ะ
อืมต้องคำนวณหาจังซื้อเครื่องของมาจังสิบอกว่า แต่ละเมนูนั้นนั่นนี่หาจังสิใส่ราคาเท่าใดตามรวมทะเลราคาเท่าใดเนาะ บ่เกินหกสิบบาทห้าสิบบาทดอกพี่น้องอยู่แถวนี้แหละ
ยังอีกแล้วบัดนี้ เครื่องตำเจ้า ว่าสิเว้าอิหยังวะลืม
ปลาแดก แนวสำคัญหนูลืมบ่ได้ได้
<laughs>
<laughs> ตั้งใจไปเอาปลาแดกบ่ได้ได้
เด็ก
ทุกอย่างหูมีแหละ
ปลาแดก
อ๋อ กะหล่ำกับ ต้นหอมมาให้แม่ไว้คั้นส้มแหน่มันถูก
กะหล่ำแพงเด้ต้นหอมถือต้นกะหล่ำแพง
มันแพง
บ่
กะหล่ำมันขึ้นโลละสามสิบเลยบ่จ๊ะ
แพงก็บ่เอาลูกเอ้ย บ่บ่ซื้อบ่ซื้อก็อย่านะ
แต่ว่าต้นหอมมาถือ
อืม
จะนำของเฮาค่อยได้ขั้นชมอยู่ดอก
อืม
นี่ใส่ ใบนี้เนาะนี่นะ
ไว้บ่แม่เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวซื้อเอาของยายมาก็ได้มาให้เจ้าคั้นส้มของเรางามงาม อยู่สวนนะ
ต้นหอมบ่พอได้ขายดอกพอบัวแบ่งเขาเอาไว้หัวมัน
แม่นบ่
อืมต้องรีเอาใบ
เบิดและแนวเอานะอิหยังอีก
บ่เอาก็อย่า
ผักบุ้งปานใด
ผักบุ้งเฮาโน้ยเฮากินซ้ำสิกิน
ไม่ใช่
โอ้ยก็ว่าเลยๆแล้วว่าแม่นสิว่านั่น
อืม
จะไป
ก็ซื้อเอานำเขาในนาก็ได้คันมันอันนั้นก็ได้เต็มนาอยู่ของยายวอน
อืม
แต่บางอย่างมันก็มีวัตถุดิบเป็นของเราอยู่
เออ
อืม
มักถั่วนี่ก็สิพอได้ใส่อยู่
มักหุ่ง <laughs> มักหุ่งกับต้นข่านี่
เราก็ซื้อนำ
ซื้อนำปลูกนำ
อืม เอาหยังอีก
อืมพอได้อันนั้นปานนั้นเนาะ
เผื่อไว้เลย
บ่บ่บ่พาซื้ออันนี้ยังมี
มักนาวเนาะ
ไว้ซื้อไอ้ปักซองก็ได้
ผักเทียมเอาละบ่
กระเทียมยังหลายอยู่เด้
เนาะบ่เบิดง่ายเลยพอ้จะตักมันเราบ่ค่อยใส่กระเทียมหลายปานใด
โอ
กระเทียมมันใส่หลายมันก็คิว
คิดซอยกันเด้อไม้เสียบลูกชิ้นปีกไก่เต็มสิบไก่
กระเทียม
หมูปิ้งลูกชิ้นแหนมหมูชิ้นเศษ ปีกเป็ดอืมแแนวเขามักซื้อไปนั่น
มันแพงเลยที่เป็น
บ่ได้แพงนะถุงละร้อยกว่าบาท
แม่นบ่
อืมหมูบดอิหยังจังซี้
เขามาส่งมันจะหน่อยเขามาส่งดิจ้ะ ไม่ได้แพงเลย
จัก
เนี่ย
เริ่ม
ยายวินเรามาส่ง
พากันไปปักถึงสวรรค์เลยนี่พี่น้องชื่นไปเอาปลาแดกที่สำคัญนะเอามาเมื่อนั้นเอามาโลหนึ่งเอามาลองชิมเบิ่ง มาชิมว่าเออมันผ่านแล้วเพราะว่า แม่นอยู่ว่าหลายคนบอกสลอยแนะนำมา สลอยเฮ็ดทุกวิธีแล้ว <laughs> ที่ที่หลายคนบอกสลอยวิธีปรุงปลาแดก มันก็ปรุงได้แต่มันบ่แซ่บ มันบ่ตวงนะเข้าใจบ่พี่น้องมันบ่ตวงมันบ่ได้รสชาติที่แบบ
ห้องก็ได้เต็ม
บ่
นั่น
อีกอย่างหนึ่งนี่ ก็ต้องไปซื้อปลาแดก ก็ซื้อวัตถุดิบน่ะมันก็บ่ได้มีตลอดวัตถุดิบอย่างอื่นเอามาปรุงหั้นนะ
อืม มันหายากกว่าซะบ้านเฮามักนัดจังซี่ก็หายากสิมาต้ม
เห็ดดาว
คุณแม่โซดาว <laughs>
มีหลายแบบอยู่ไหน
เบิดแล้วทงอย่างเฮาซื้อมาเลยเนาะ
เห็ดเป็น นี่ก็มีหลายแบบได้เห็ดเป็นมีหลายแบบ
อย่างกะติ้วเนาะ
อืม
นี่
เบิดบ่
อย่างกะติ้วมามัด ทงอย่างใส่ ใส่ตังเด็กกะหล่ำก็ต้องซื้อมาเลย เวลาใส่ตังเขาต้องมีผักให้เขาเจ้าเลย
เออมันใส่บ่ได้ดอก
แต่ก็บ่ได้เอามาหลายดอกก็เขาก็จดจดไว้ก็ได้เอาได้หน่อยๆพี่น้องมันก็บ่ได้ขายดีปานนั้นใกล้สิเบิดเฮาก็สิไปซื้อในปากซองใกล้ๆนี่
คิดบ่ออกแล้ว อ่านเบิ่ง ต้องค่อยคิด
คือว่าพัดแต่ก็ไม่ได้กี่ดินแต่บอก
โลสีขาวยังไปซื้อนะใส่พี่น้องเอ้ยยังขาดแต่โลอันเดียวนะ
ใส่อย่างอื่นไปก่อนนะกล่องตัวนั้นแหละ
มันริบินมันอ่อน
จักสิใส่อิหยังเนาะ
แบบนั้น
พี่สายโฆษณาหยังยายเบิ่งให้เบิ่งนำแหน่ไปทางใดเบิ่ง
โอ้ยผักเลียนผักเลียน
อืม
โอ้เพิ่นพักเรียนพี่น้องจะหน่อยงานบุญเทศกาลงานบุญงานดองผ้าป่า
งานบุญพระบ้านก็ไปแห่พระบ้านก็ไปบ้าน
แต่เก่ากับน้องสาวเพิ่นน่ะพี่น้องเอาไปหว่านให้อำมาลา
ทำบุญ
เมาไปบ่
อันนี้ก็ญาติ
อำลาเมาเอาไปบ้านให้เนี่ย
อันก็ อันนี้คุณแม่
กับคุณยายให้คุณยายไปว่าน เขาจะซื้อมาให้จากกรุงเทพอันนี้เนาะริบบิ้น
เออ โมอยู่
อยู่บ้านเฮามันหาซื้อยากมีแต่อันใหญ่
โมอยู่กรุงเทพแล้วฝากมาให้
หมู่เพิ่นแหละอยู่กรุงเทพนี่
เพิ่นก็ได้บุญเพิ่นฝากมาให้เพิ่นก็ได้บุญ
น้ำขวด
ให้ได้บุญหลาย
น้ำ เดี๋ยวมาเอง
จดรายการสิไปซื้อ จะนอนตลาดเพิ่นเพิ่น
ๆ
เต็มกระปุกเลยได้นี่พี่น้องเจ้าขายอะไรแม่
บ่ขายนะ
บ่ขายนะ ปีที่แล้วจะขายร้อยละร้อยเท่าไหร่ พอเงินเหรียญมันเหรียญบาทอีพี่น้องร้อยอัน
ลืม ลืม
เราต้องเอาค่าริบบิ้นค่ามือเลย ร้อยละร้อยหนึ่งต่อร้อยเจ็ดสิบ กับร้อยหกสิบก็ว่าไปเนาะพี่น้อง ไอ้ก็จดไว้เองก็คุณพ่อกับคิดอารมณ์หลังไว้หน่อย คิดใช้ได้แล้วก็จดใส่อีก แต่ละสำหรับพวกนี้นะ ถ้าต้องมีรายหับรายจ่ายเลย ทุนเท่าไหร่ สมมติว่าเนาะ ซื้อมาทุนเท่าไหร่อืม
มันก็ต้องมีเบิดหั้นแหล้วก็จดไว้เบิดว่าซื้อมาเท่าใด
ซื้อมาเท่าไหร่ บ่ยากดอก
บัญชีจ้ะ
พวกนี้นะเวลาไปซื้อแล้วให้เขาจดแล้วก็ใส่ราคาให้ได้ราคาส่ง เขาสิจดแต่ละอย่างอย่างลงมาก็ใส่ราคามา
เข้าใจก็บอกเขาว่าเอาบิลมานำเด้อเขาก็จดให้
นั่นแหละ
มันก็ต้องมีบิลอยู่แล้วอะ
รักก็จะขึ้นไปเอาปลาแดกเพออยู่สวรรค์มันถูกเด้ขายเครื่องขายของก็มันถูกกว่าอยู่บ้านเฮา ก็เธอได้ขึ้นแล้วก็ลงมาเลย อยู่สวรรค์พูนปลาแดกแต่ละบ่ได้อยู่ใกล้ๆ
สวรรค์ชั้นฟ้า
พอบ่
คิดซะก่อน ยังคิดบ่ออก
จะสิเอาหยังได้แม่ในเจ้าขายนะคิดมาดู
เอาหยัง
มีแต่คิดไทย
ไม่รู้จะคงสิขายนั่นแหละ
ไปเสียบลูกชิ้นต้องเอาอันน้อยกับอันใหญ่เด้อ เพราะว่าตัวปีนไก่อะปีกไก่น่ะเสียบมันต้องไม้ใหญ่ ตัวลูกชิ้นมันต้องไม้น้อย
อืมไปเขาก็เลือกเอา
อืม
มันยังบ่มีข้อยนี่อยากได้อัน
บักขามเด้
เขามีอะไรเด้
พ่อบ่ซั่นน่ะ
โอ้ไปไปขายดีปานนั้น
โอ้ย
ก็บ่ได้ใส่ผลนะนั่นเออ
มาละคกสองคกกัน
เข้าใจ น้ำมะขาม
ยังใหม่มันบ่นั่นดอก
แรกๆก็เออ เปิดไปตลอดเลยเนาะแรกๆมันก็บ่ได้มีหยังสิปึบปับดอก
ค่อยๆคลายไป
จักสิเอาอันอิหยังเนาะ คิดบ่ออก
น้ำสิเอาอยู่พุ่นลงมาบ่ น้ำเอียง แล้วยังจดใจ
เบิ่งก่อน คิดอยากออกอยากออกอยู่นะว่าข้อยสิเอาหยังใส่นี่นะ จดไว้ทีละเล็กละน้อยเนาะพี่น้อง เอาส่ำนี้ไปก่อนเนาะจดรายการจะไปซื้อของ หลายอย่างอยู่เด้อนี่นะ
หลายแล้วส่ำนั้น
อือหือ
เบิดหลายพันแล้วนะ
หลายพันแล้ว มันเป็นล้านไปแล้วค่ะไปเมื่อกี้
เกินน่ะ บอกเป็นเงินกีบแล้วมันตกใจ
<laughs> เราบ่จัก
ไปซื้อ
อืม
ไปซื้ออิหยังก็จนเออเอา
ซึมเลอเราบ่แบบแบบเออเลยนะแบบ
อืม
เวลาเขาว่าเออโลละแสนสามโลแสนอย่างนี้นะโลสามสิบห้าพันแล้ว แล้วกูไปจักแนวไหลเดี๋ยวเราไปอยู่ไทยเดี๋ยว
ก็ไล่ได้อยู่แต่มันก็ตกใจตะกี้เงินมันบ่ได้เฟ้อขนาดนี้แหม
อืม เงินมันขึ้นแบบโอ้ยตกใจเฮงเนาะ
แม่นจ้ะ
คันว่าเอาเงินบาทว่าสองร้อยพันเออก็คือใครแน่ เพราะว่าเอาเงินกีบพันแสนกว่าเพราะว่า
ไปถาม
สิบ่
แยกย้ายเนาะคิดได้จะมาจดซะอีกเนาะแล้วก็เฮ็ด
ยังล่ะ
ชื่อมาเท่าใดสิขายเท่าใดอีหยังเนาะขายแพงหลายก็บ่ได้ในบ้านเฮาก็ ขายอันนั้นเนาะ ขายธรรมดาอันแหละเนาะ สำบันนอกเข้าแหละเนาะพี่น้อง พี่น้องจ้าได้มาวันนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะพ้อกันคลิปหน้าเนาะขอบใจเบิดสุขุทุกคนที่ติดตามเนาะ และก็เป็นกำลังใจให้เราตลอดมาเนาะ ไปแล้วสบายด
สีบายดี
สบายดี